สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากับคอลเลกชัน Jo Malone ใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาในส่วนตัวคอลเลกชันที่อยู่ในตัวซัมเมอร์นะคะ ที่เพิ่งออกมานะคะดวนได้มาทั้งหมด 4 กลิ่นเลยนะคะทำการซื้อมาทั้งหมด 4 กลิ่นเลยนะคะ แต่ว่าในคอลเลกชันนี้เขาจะมีทั้งตัวที่เคยออกมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเอามาผลิตใหม่นะคะ กับอีก 2 ตัวนะคะ ที่เป็นกลิ่นใหม่เลยนะคะ กลิ่นใหม่ก็คือจะเป็น 2 ตัวนี้สีแดง สีแดงกับสีเหลืองนะคะ เขาเป็นทำมาจากส่วนผสมหลักๆ ก็คือดอกชบา ชบาสีเหลืองนะคะที่อยู่ในหมู่เกาะฮาวาย ส่วนตัวชบาสีแดงจะเป็นชบาที่หายากมากนะคะ อยู่ในพวกเขตป่าร้อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูคุยกันนะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ Jo Malone สีแดงนะคะ ชบาสีแดงตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาให้คอนเซปต์เลยเนาะ ก็คือเป็นตัวแทนแห่งดวงอาทิตย์อันเจิดจรัสป๊าดโถเขาบอกว่าเป็นดอกไม้เนี่ยที่หายากมากนะคะสำหรับชบาสีแดงนะคะทุกคน ขวดสวยมากดูเลยนะคะ ขวดสวยมากนะคะ ก้านเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่ฝาแบบนี้นะคะ ขวดกลมๆน่ารักนะคะ ลักษณะคล้ายๆบาริโดเลยนะคะ แบรนด์น้ำหอมบาริโดนะคะ ในส่วนของลักษณะของกลิ่นเนาะ ก็จะแบบกลิ่นเขาจะแบบเด่นไปทางแบบวานิลา ฉีดออกมาก็คือจะวานิลานำมาเลยนะคะ ตามด้วยแบบพวกกลิ่นแนวแบบ citrus สดชื่นสดชื่น spice spice หน่อย แล้วก็พวกกลิ่นในส่วนของพวก jasmine กระดังงา พวกอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้สำหรับดวนเนี่ย ดวนรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยใช้แล้วแบบดูมีความแบบมีเสน่ห์หอมเย้ายวนใจมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุดนะคะ เขาขึ้นเป็นตัว Intense นะคะ Cologne Intense นะคะ ตัวนี้เคาน์เตอร์เนี่ยรู้สึกว่า 7,500 บาทนะคะ ตัวนี้แพงมากนะคะ 7,500 หรือ 7,900 จะไม่ได้ แต่ 7,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่อีกตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมาตัวที่2นะคะ ตัวนี้ที่เป็นตัวกลิ่นใหม่เขาก็คือตัวชบาสีเหลืองนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะ Hibiscus นะคะ Yellow Hibiscus นะคะ ตัวนี้ในส่วนของตัวนี้นะคะ เขาก็คือให้คอนเซปต์ว่าเป็นกลีบดอกสีเหลืองทอประกายรับแสงอาทิตย์ยามบ่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ กลีบในส่วนของดอกชบาสีเหลืองเนี่ย เขาจะค้นพบในหมู่เกาะฮาวายเนาะ ที่แบบเวลาเราไปฮาวายเราจะเห็นแบบดอกชบาใหญ่ๆเสื้อฮาวายอะไร something ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตัวโน้ตเขานะคะ ก็คือหลักๆก็จะเป็นชบาเลยนะคะ ดอกชบา ดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ ตัดความเลี่ยนด้วยพวกมะนาว พวก white musk นะคะ กลิ่นเนี้ยดวนลองฉีดแล้วนะคะ กลิ่นเขาจะแบบออกแนวแบบมีความสดชื่น มีกลิ่นแป้งนวลๆนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบความสดชื่น แต่ว่ายังอยากได้กลิ่นอายความเป็นแบบ นวลๆแป้งๆติดผิวหน่อยก็ตัวนี้เลยนะคะ อ่ะ เราจะมาที่ 2 กลิ่นนะคะที่เอามาทำใหม่ กลิ่นแรกนะคะก็จะเป็นตัว Fragrance นะคะ ตัวนี้นะคะ หรือตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นแบบสีเหลืองๆเนาะทุกคน ตัวนี้ออกมาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แล้วก็เอากลับมาทำใหม่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยดอก กลิ่นเขาชัดๆเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวดอกลีลาวดีเนาะ แต่ว่าคอลเลกชันนี้เขาบอกว่าเพิ่มความสดชื่นและความอบอุ่นเข้ามานะคะ ก็จะเพิ่มพวกกลีบมะลิกระดังงา sandalwood มะนาวนะคะ ตัวนี้จะให้กลิ่นแนวแบบทางสดชื่นอบอุ่นนะคะสำหรับใครที่ชอบตัวนี้นะคะ กลิ่นสดชื่นอบอุ่นมีความเป็นชีวิตชีวามากขึ้นเลยนะคะ อ่ะกลิ่นที่ห่างหายไปนะคะ ก็คือตัวนาสินะคะ นาซิบลอสซัมตัวนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอันแรกๆเลยเขาจะเป็นตัวจุดๆเนาะดำจุดขาวจุดนะคะ แล้วก็ เมื่อ 3 ปีที่แล้วก็จะเป็นขวดทรงสี่เหลี่ยมแหละ แล้วก็จุกก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ทุกคน เอ้ยสีเขียวไหมน่าจะสีเขียวดวนเพิ่งขายไปเอง คราวนี้ก็ได้ตัวใหม่เข้ามานะคะ ตัวนี้เนาะเขาก็ ในส่วนของตัวนี้สำหรับใครที่ชอบกลิ่นแนวธรรมชาติแนวสดชื่นนะคะดวนแนะนำตัวนี้เลยนะคะ กลิ่นเขาก็จะแบบกลิ่นมาจากแบบฟลอรัลของดอกนาสิเนาะ แล้วก็ตัดความหวานด้วยกลิ่นมะนาวนะคะ แล้วก็มีพวกสาลี่แอปเปิลอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะกลิ่นนี้เนี่ยเขาจะมีความเจือของพวก กุหลาบนิดนึง แล้วก็ white musk นิดนึงนะคะ กลิ่นนี้แนวสดชื่นธรรมชาตินะคะ อ่ะ อันนี้คือของลูกค้าที่ฝากหาให้นะคะ อันนี้ของดวนเองนะคะที่เก็บเข้ามา คอลเลกชันนี้นะคะ ซื้อเยอะได้แค่นี้เอง ดวนได้เป็นกล่อง limited มานะคะ ส่วนถ้าใครต้องการซื้อแยกนะคะ กล่อง limited ตอนนี้ไม่มีแล้ว อันนี้คือซื้อแบบในคอลเลกชันที่มาตอนแรกจองไว้นานมาก แล้วก็ได้กระเป๋าแถมมา 1 ชิ้นนะคะ ซื้อทั้งหมดนี่เยอะมากนะคะ แต่ว่าได้แค่นี้เอง ได้กล่องมาแค่ 2 นะคะ ได้กล่องมาแค่ 2 กล่องใหญ่ยกเซตนะคะ แล้วก็ กล่องอันนี้นะคะ แค่นี้เองนะคะ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ดวนมีแบ่งขายนะคะ สำหรับใครต้องการติดตามอย่าลืมกด Subscribe นะคะที่ช่องดวนด้วยเนาะแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย